มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับที่บริษัทด้านเทคโนโลยีจากประเทศสวีเดนนะครับที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็แจ้งเกิดระดับโลกได้ผลิตภัณฑ์นั้นก็คือ Spotify นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักกับมันดีแต่ว่ามันมีประวัติที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวมีการเรียบเรียงเรื่องราวออกมาเป็นซีรีส์ที่ฉายทาง Netflix ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยโหซีรีส์ชุดนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่งเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจและบริษัททางด้านเทคโนโลยีแล้วซีรีส์อย่าง The Playlist มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาพูดถึงซีรีส์ชุดหนึ่งที่ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจมีชื่อว่า The Playlist นะครับที่ฉายทาง Netflix นะครับเป็นซีรีส์ชุดใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาซึ่งผมก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปรับชมมีอยู่หกตอนนะครับโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวทางธุรกิจเรื่องราวการก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับก่อนอื่นต้องขอตัวก่อนนะครับว่าในพอดแคสต์ อี พี นี้เนี่ยจะมีเนื้อหา spoil บางส่วนของซีรีส์ชุดนี้นะครับถ้าใครอยากไปรับชมเต็มๆเนี่ยก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการก่อตั้งบริษัททางด้านเทคโนโลยีนั่นคือ The Social Network นั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวของ Mark Zuckerberg กับ Facebook ซึ่ง The Playlist ที่ออกมาเนี่ยโหมันให้ความรู้สึกเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่ Mark Zuckerberg สร้าง Facebook มาเลยก็ว่าได้นะครับในตอนนั้นการพลิกอุตสาหกรรมเพลงนะครับจากหนุ่มน้อยยอดอัจฉริยะนะครับซึ่งเขาคนนั้นก็กลายมาเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของ Spotify ในตอนนี้นั่นก็คือ Daniel Ek นั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเด็กเนิร์ดที่มีหัวทางด้านเทคโนโลยีต้องการเปลี่ยนโลกแล้วก็ประสบความผิดหวังบางอย่างนะครับเขาต้องการที่จะพลิกชีวิตนะครับด้วยการไปทำงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google แต่ว่าก็ถูกปฏิเสธกลับมานั่นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขานะครับที่ทำให้เขามาสร้างธุรกิจของตัวเองซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเขามองไปที่ธุรกิจโฆษณานะครับในตอนนั้นสร้างบริการในการคัดเลือกโฆษณาให้ตรงกับผู้ใช้นะครับแล้วก็ขายให้กับบริษัทในสวีเดนนะครับทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนะครับแต่ว่าความทะเยอทะยานของเขามันไม่หยุดเท่านั้นนะครับเขาได้ไปร่วมมือกับชายที่เป็นหัวนักธุรกิจนะครับอย่างมาร์ตินโลเรนสันนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยมีเคมีที่เข้ากันเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาว่าบริการใดนะครับที่ทางฝั่งซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยยังไม่ยึดครองตลาดได้นะครับแล้วก็พวกเขาอาจจะไม่สนใจในตอนนั้นนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ตัดลงมาเหลือเพียงแค่บริการด้านการฟังเพลงนั่นเองนะครับซึ่งในยุคนั้นต้องเรียกได้ว่าโห ค่ายเพลงเกือบจะล่มสลายแล้วนะครับ เพราะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วนะครับ มีเว็บไซต์แชร์เพลงมากมาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีอย่าง Torrent นั่นเองนะครับ ที่มีการแชร์ไฟล์กันแลกเปลี่ยนเพลงกันทำให้รายได้เนี่ยไม่เข้าไปสู่ศิลปินและบริษัทค่ายเพลงต่างๆนะครับ มันเป็นการทำร้ายวงการเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้น นั่นคือ The Pirate Bay นั่นเองนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยชื่อนี้กันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Pirate Bay เองเนี่ยก็ก่อตั้งในสวีเดนด้วยนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องที่มีความพัวพันกันอยู่ ทั้งเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนานานะครับ การต่อสู้ มันคล้ายๆกับเคสที่เกิดขึ้นกับ Napster ในประเทศอเมริกานะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยฟ้องไปความพ่ายแพ้ก็อยู่กับวงการเพลงอยู่ดีนั่นเองนะครับ Pirate Bay ก็เหมือนกันนะครับ ก็โดนค่ายเพลงจากทั่วโลกมาฟ้องนะครับ เป็นเด็กเนิร์ดสามคนตั้งก่อตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา แล้วก็นำไฟล์มาแลกเปลี่ยนให้กับคนทั่วโลกนะครับ ซึ่งยิ่งไปโปรโมทพวกเขาเนี่ย พวกเขาก็ยิ่งดังคนใช้งานก็เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อวงการเพลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ แม้ทาง Apple ก็มี iTunes นะครับที่ขายเพลง แต่มันก็ไม่ใช่ทางรอดระยะยาวของวงการเพลงในตอนนั้นนะครับทำให้ Daniel Ek เองรวมถึง Martin Lorentzon เองเนี่ยคิดบริการที่ทำยังไงที่จะดีกว่าบริการเถื่อนเหล่านี้นะครับ พวกเขาสร้างบริการใหม่ที่มีชื่อว่า Spotify นั่นเองนะครับ ซึ่งได้นำเอายอดอัจฉริยะโปรแกรมเมอร์ที่เก่งๆของสวีเดนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับเหล่าแฮกเกอร์ต่างๆ มาเพื่อสร้างบริการนี้ ตอนนั้นสตรีมมิ่งก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ ยังไม่มีใครแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ เพราะว่ามันก็ช้ามันมี buffer ที่รอนานนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Spotify พลิกวงการนี้ได้สำเร็จนั่นก็คือการ buffer ที่ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเลย ซึ่งหากเราจินตนาการไปในยุคนั้นเนี่ย การที่จะไปโหลดเพลงละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ ก็ต้องโหลด torrent แล้วก็ต้องมาเซฟลงเครื่องนะครับ เปิดด้วย media player อย่าง Winamp ซึ่งมันใช้เวลาเสียเวลามากๆนะครับ รวมถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ บางทีมีมัลแวร์เข้ามาแทรกซึมในบริการเหล่านี้นะครับ รวมถึงในเว็บเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มีโฆษณาเว็บโป๊เว็บการพนันอะไรต่างๆนานานะครับ มันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆต่อผู้ใช้งาน แต่ว่าด้วยความที่มันฟรีคนเลยใช้กันเยอะนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีบริการใดที่สามารถที่จะมาช่วยเหลือศิลปินหรือค่ายเพลงได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ Daniel Ek ทำนะครับ ต้องเรียกได้ว่าพลิกอุตสาหกรรมแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเสกเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาได้สำเร็จด้วยความอัจฉริยะของทีมงานของพวกเขานั่นเองนะครับ ตอนนั้นทุกคนในวงการต่างอึ้งในบริการนี้นะครับ โห แค่คลิกเพลงก็เปิดออกมาเลยนะครับ เพลงทั้งหมดก็อยู่บนคลาวด์ซึ่งมันไม่มีแพลตฟอร์มใดสามารถทำแบบนี้มาได้ก่อนเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่พลิกวงการเป็นอย่างมากแต่ว่าในสารคดีชุดนี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดเรื่องราวเป็นหกตอนแบ่งเป็น part part นะครับ part ของ Daniel Ek เอง part ของ Martin Lorentzon part ของศิลปิน part ของโปรแกรมเมอร์ part ของนักกฎหมายนะครับมันมีหลายส่วนมากๆนะครับที่เกี่ยวข้องกันเพื่อทำให้ Spotify เนี่ยมันเกิดมาได้โอ้โหมันมีอุปสรรคมากมายทั้งเรื่องข้อกฎหมายเรื่องโมเดลธุรกิจเรื่องความท้าทายทางด้านวิศวกรรมนะครับมันเป็นเรื่องท้าทายมากๆที่จะทำสิ่งที่ Spotify ทำได้ในตอนนั้นรวมถึงการที่จะแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้สร้างสรรค์นะครับทั้งศิลปินทั้งค่ายเพลงเองนะครับมันมีเรื่องดราม่าตลอดเรื่องราวของซีรีส์ชุดนี้นะครับแต่ว่าถ่ายทอดออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจหลายๆอย่างนะครับการที่บริษัทหนึ่งจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่พลิกโลกได้สำเร็จเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็มีบทเรียนหลายๆอย่างนะครับให้เราผู้ประกอบการนักธุรกิจนะครับโดยเฉพาะผู้ทำธุรกิจสตาร์ทอัพเนี่ยได้เรียนรู้จาก ซีรีส์ชุดนี้นะครับโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ผม recommend มากๆนะครับ feeling ที่ได้ดูซีรีส์หรือภาพยนตร์ระดับนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่อย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ยุค The Social Network นั่นเองนะครับมันเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจซึ่งซีรีส์ชุดนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับมันสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้นะครับผมคิดว่าควรที่จะไปรับชมเป็นอย่างยิ่งสำหรับเรื่องราวของซีรีส์ The Playlist จาก Netflix ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ